สวัสดีครับ FC วันนี้ได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ใจดีครับ <laughs> บ้านสวนลุงเต่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับเนาะให้นำของขวัญครับชิ้นใหญ่อยู่ข้างหลังของผมนี่ครับเพื่อจะไปจับฉลากอยู่ที่นาลุงพลครับนี่อยู่ข้างหลังนี่ครับ นี่โอ้โห เป็นลังใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ FC ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างหลังของผม <laughs> กำลังมุ่งหน้าสู่จำปาดงตอนนี้ยังเหลืออีกเป็น 30-40 กิโลกว่าจะถึงจำปาดงครับผมวันนี้ก็ไป จัดหา ของขวัญชิ้นใหญ่หรือว่าจะผูกโบไปหรือเปล่า มันไม่สามารถที่จะหากระดาษของขวัญห่อได้ครับลังใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่ข้างหลังนี่ครับนี่แล้วก็อีกอันนึงอยู่ข้างๆผมเนี่ยอยู่ลังข้างๆผมเนี่ยเดี๋ยว FC เดี๋ยวโปรดติดตามดูว่าผมจะเอาอะไรไปร่วม จับฉลากของขวัญวันปีใหม่ที่นาลุงพลนะครับ นี่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์บ้านสวน ลุงเต่านะครับ <laughs> เดี๋ยวกำลังขับรถครับเพื่อจะนำของขวัญของชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่ข้างหลังของผมนะครับ FC เพื่อจะไปร่วม จับฉลากแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยว FC โปรดติดตามดูแต่ว่าผมน่ะเป็นคนไปเอามาผมน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่ FC ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างหลังของผมนี่ครับเดี๋ยวกำลังขับรถไปเรื่อยๆครับ ก่อนจะไปถึงจำปาดงก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก20 นาทีคาดว่าน่าจะถึง ตอนนี้ก็ขับรถช้าๆกินลมชมวิวไปเรื่อยๆวันนี้บรรยากาศร้อน แต่ก็ไม่หนาวเมื่อเช้านี่โอ้โหหนาวจนสะบั้นครับ FC ปานนั้นไปอยากไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ครับ อากาศหนาว20กว่าองศา10องศาหนาวแล้ว วันนี้จะไปฮอดสวิตเซอร์แลนด์สิบ่โอ้ติดลมมันสิบ่หนาวบ่โทษแต่ซ้ำนี่ก็ยังซ้ำนี่แล้วเนาะ <laughs> โอเคก็โปรดติดตามรับชมคลิปช่องเสี่ยบอยหมูสดว่าเราจะเอาอะไรไปร่วมจับฉลากของขวัญวันปีใหม่เนาะที่นาลุงพลเดี๋ยวกำลังเดินทางกลับอยู่ครับ FC กดให้กำลังใจช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับ วันนี้ก็ถึงไหนแล้ว เลย จะเข้า ผ่านมานอนออกมาแล้วจะถึงคำตะกร้าแล้วล่ะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ออกจากวานอนมุ่งหน้าสู่จำปาดงใกล้จะถึงนาบัวหนองแวงแล้วล่ะ ว่าไป FC ก็คือสิบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นบ้านใดเป็นบ้านใดนะ <laughs> โอเคนี่ครับตอนนี้เนี่ยแดดร้อนอบอ้าวครับเนี่ย ฟ้ากันโล่งโจ้งครับ บ่มีหมอกบ่มีหยังมื้อนี่อากาศนะครับกำลังขับรถไปอยู่ตอนนี้ กำลังเดินทางครับตอนนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันคืออะไรข้างหลังนี่เราก็จะผ่าน ร้านขายต้นไม้ครับเนี่ย ร้านขายต้นไม้อยู่ตอนนี้นะนี่ถึงแล้วอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยต้นไม้โอ้โห เนี่ย โอเคนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เนาะ เพราะว่าคลิปเปิดตัวไปซะก่อน เดี๋ยวไปถึงนาลุงพลแล้วค่อยทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ